เอโยกลับมากันอีกแล้วนะคะ กับเกม Creatures of Sonaria วันนี้เราจะมาดูกันว่า LSS Event เนี่ย มีวิธีการเล่นยังไงกันบ้าง และของรางวัลที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้มีอะไรกันบ้างในสัปดาห์แรกไปดูกันเลย โอเค พอเราเข้ามาในเกมอยู่ในหน้าเมนูแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคำว่า Land Sea Sky Event นะคะอยู่ตรงข้างบนนะนั่นคือ LSS Event นั่นเอง แล้วก็กดไปตรงปุ่มสีแดงตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ อีเวนต์ อีเวนต์นี้เนาะ จะมีกล่องสี่เหลี่ยมตรงมุมบนซ้ายนะคะ จะมีโชว์ว่าเราเนี่ยบริจาคไปกี่เห็ดแล้วเนาะ แล้วก็ reward ต่อไปหรือว่าของรางวัลต่อไปของเราที่จะได้เนี่ย เมื่อบริจาคครบเท่านี้เท่านี้เห็ดนะคะ จะได้อะไรมาบ้างเนาะ และถัดมานะคะก็จะเป็นช่องสำหรับเอาไว้บริจาคเห็ดนะคะ เพื่อเรากดคลิกเข้าไปแล้วก็จะพิมพ์จำนวนเห็ดที่เราต้องการ donate ได้ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กด donate ตรงสีเขียวเลยนะ และอีเวนต์ LSS Event ในปีนี้นะคะ มีพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ Robux ในการ skip ได้นะ skip level ของเห็ดเนี่ยได้ ซึ่งตัวใหม่ตัว Secret ที่เราได้มานะคะ เราจะได้มาตอนที่เราบริจาคครบ สามหมื่นห้าพัน เห็ดนั่นเอง แล้วก็เมื่อเราบริจาคเห็ดไป เราจำไม่ได้แล้วว่าต้องบริจาคเท่าไหร่นะคะ เราถึงจะได้ Plushie เป็น สาม ตัวเลย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตรงนี้ อันนี้เก็บ Plushie ไปก่อน ตรงนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว Land เนาะ ตัว Land ก็จะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Mud Effect นะคะ แล้วก็ แล้วก็ตัว Sea เนี่ย ตัวน้ำนะคะจะบวก เอ่อ walking speed สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Sky นะคะจะบวก เอ่อ ความเร็วในการบินนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัว Void นะคะเอ่อ จะบวก speed สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเอง เมื่อเรา เอ่อ บริจาคครบ สามหมื่นห้าพัน เห็ดนะคะ เราก็จะได้ตัว Secret มา เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร Donate Award อะ ซึ่งตัวที่เราจะได้มานะคะ ก็คือตัวนี้ Xeternos เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่า แต่เราอ่านว่าอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า สี rainbow แล้วเราขอเรียกน้องว่าตัว rainbow แล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีหลัง คืออีเวนต์เนี้ยเนี่ย สตาร์ทแบบ at least เลยนะคะ ก็ต้องใช้ หนึ่งพัน เห็ดนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะ ก็คือถ้าเรายังไม่ได้บริจาคครบ หนึ่งพัน เห็ดนะ เราจะทำพวก quest พวกนี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าพอเราบริจาค หนึ่งพัน เห็ดแล้ว เราสามารถทำอะไรพวกนี้ ทำ quest พวก Land Sea Sky ได้นะคะ แล้วก็อีเวนต์นี้นะคะ จะมีตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ตัวในวันที่ สิบเก้า แล้วก็วันที่ สิบหก นั่นเอง ซึ่งวันที่ สิบเก้า เนี่ยจะเป็นตัวคล้ายๆตัวลาวาเนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก จะเป็น Warden ที่แบบดู ดูเหมือน Angel หน่อยอะประมาณนั้นสวยมาก แล้วเอ่อ quest พวกนี้นะคะ เรามาดู quest ตัว land กันก่อนเลยว่ามันเอ่อทำอะไรบ้าง quest ตัว land นะคะ เราจะต้องอ่าทำการเดินทาง ห้าหมื่น หน่วย โดยที่เราเนี่ยเล่นเป็นตัวบกตัวเดินบกนะ แล้วก็เอ่อเราจะต้องเดินทางเนี่ยเป็นระยะทาง เจ็ดหมื่น หน่วยนะคะ โดยที่เราเนี่ยเล่นเป็นเอ่อตัวบิน แล้วก็เราต้องเดินทาง ห้าหมื่น หน่วยนะคะ โดยที่เราเนี่ยเล่นเป็นตัวน้ำ แล้วก็เล่นตัวอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็น สาม ตัวแบบ different นะ แตกต่างกัน สาม ตัวแตกต่างกัน โดยที่ สาม ตัวเนี้ยต้องเป็นตัวที่อยู่ในตัว stat boost ประจำวันด้วยเนาะ แล้วก็ให้เล่นให้ถึง หนึ่งร้อย เขาเรียกอะไร อายุ หนึ่งร้อย นะ พวกตัว stat boost นะคะ ก็จะสังเกตได้จากตัวที่มันมีแบบนี่ เป็นเครื่องหมายบวกด้านหลังชื่ออะไรประมาณนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นตัวพวกนี้เล่นตัวอะไรก็ได้นะคะ สาม ตัวที่แตกต่างกัน แล้วเราก็จะมาดูอ่า quest ของตัวน้ำกัน ตัวน้ำเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องอ่าดื่มน้ำจำนวน หนึ่งพัน หน่วยนะคะ โดยที่เราเนี่ยเล่นเป็นตัว tier หนึ่งหรือไม่ก็ tier สอง แล้วเราก็ต้องอ่ากิน หนึ่งพัน หน่วยนะคะ โดยที่เราเนี่ยเล่นเป็นตัวน้ำ แล้วก็เอ่อเราให้เราเล่นเอ่อ tier ตัว tier สามเนี่ยจนโต สิบ ตัวนะคะ แล้วก็เล่นตัวน้ำเนี่ยให้อายุถึง หนึ่งร้อย แล้วก็เล่นเป็นตัว stat boost เหมือนเหมือนเหมือนตัว quest ของตัว land เลยนะคะ สาม ตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือต้องเราจะต้องอ่าฆ่าตัวฆ่า creature อะไรก็ได้ในเกมฆ่าเป็น player นะคะ ที่ตัวเป็นตัวเต็มวัยแล้วนั่นคือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แล้วก็ quest ของ Sky นะคะ เราจะต้องเอ่อเล่นตัวอะไรก็ได้ tier สามเนี่ย โดยที่เป็นตัวบินนะ ตัวบิน tier สาม สิบ ตัวให้อายุครบถึง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เอ่อฟักไข่ creature ฟักไข่ใครก็ได้เอ่อสิบตัวนะคะ ในขณะที่ยังอยู่ในช่วงของ Spring หรือว่า Cherry Blossom แล้วก็ heal แล้วก็ heal เลือด หนึ่งพัน เอช พี ให้กับเอ่อ player คนอื่นนะ แล้วก็อันนี้ก็ play as สาม different stat boost creature ก็เหมือนกับ สอง ตัวที่แล้วเลย แล้วก็ให้เราเนี่ยเดินทาง หนึ่งหมื่น หน่วยเนาะ ส่วนส่วน สอง ตัวที่เหลือเนี่ย quest ยังไม่มานะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะแบบมันจะเป็น quest ยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกทีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวใหม่กันเลยนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง Let's go หน้าตา stat ของตัวใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ก็เลือด ห้าพัน damage สามร้อย นะคะ แล้วก็น้ำหนัก เจ็ดพันห้าร้อย ใช้เวลาโต ห้าสิบ นาทีเป็น tier สี่นั่นเอง นี่พอเข้ามาในเกมน้องก็จะตัวใหญ่ประมาณเท่านี้เนาะ นี่ เท่สุดๆไปเลย <laughs> คือ แอล เอส Event เนี่ย เราแบบรอตัวนี้แบบอยากได้สุดๆแบบต้องได้มานะคะ แต่ ก็ถือว่าแพงใช้ได้เลย สาม สามหมื่นห้าพัน เห็ดเลยอะเดี๋ยวเราจะมาดูพวกแอนิเมชันกันนะคะ ว่าแอนิเมชันตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แอนิเมชันการเอ่อเอ่อเดินก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะน้องก็จะลอยแทนการเดิน แล้วก็วิ่ง ก็จะโน้มตัวไปด้านหน้าแค่นี้ แล้วก็บิน นี่ ก็ใช้ปีก rainbow บิน
โอเค
ประมาณนี้ แล้วก็เราจะจะมาดูแอนิเมชันในการนั่ง ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะกอดอกนั่งนะคะ แล้วก็นอน นี่ก็จะกอดเข่า <laughs> กอดเข่านอน กอดอกนั่ง กอดเข่านอน แล้วก็แอนิเมชันอ่า นี่ angle แล้วก็แอนิเมชันขี้ขลาด ส่วน stat ในเกมของน้องก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วน้องตัวนี้เนี่ยมี skill นะคะในการเอ่อ น้องตัวนี้เนี่ยมี ability ในการเอ่อล้างสถานะที่เป็นลบนะ แล้วก็มีน้องสามารถพ่นไฟได้นะคะ เป็นมิสเป็นไฟมิสแอสมาไมแอสมา
โอเค
น้องสามารถพ่นไฟได้นะคะ เป็นเอ่อไฟไมแอสมาเนาะธาตุ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ สำหรับในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันอาทิตย์หน้าเนาะ